เอ้ย พี่น้อง ปลา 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 อู้ ปลาหมอคางดำพี่น้อง กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง เอ้ย กำลังขึ้นครับ อู้ ลอยขึ้นมาครับ นึกว่าปลาขาว บ่แม่นพี่น้องเอ้ย ปลาหมอเสตัน โอ้ย ปลาหมอคางดำพี่น้อง กำลังขึ้นมาเต็มเลยพุ้นพี่น้อง ปลาหมอคางดำ ระยับขึ้นมาในคลองอีกา คลองน้อยๆ นี่ครับพี่น้อง เต็มเลย โอ้ เออ ครับ เอ้ย โผล่หัวขึ้นมาครับ ปลาหมอคางดำ ทยอยขึ้นมาครับ โอ้ เสียงนกฮ้องครับ นกหยังบุฮ้องครับพี่น้อง ตุ๊กตุ๊กตุ๊กอยู่ครับพี่น้อง คลองนี้มีนากด้วยครับ แต่บ่พ้อเขาหรอกครับ ปลาหมอคางดำกำลังทยอยขึ้นมาครับพี่น้อง เต็มเลย โอ้ นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นมาเต็มครับ ปลาหมอคางดำ เขาเรียกปลาหมอคางดำพี่น้อง ลูกน้อยๆ เต็ม โอ้ย เริ่มขึ้นมาเห็นหลายแล้วครับพี่น้อง ปุ๊บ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  น้ำลงหัวพี่น้อง อาด เบิ่งพี่น้องพุ้น ซูมเบิ่งพี่น้องพุ้น เอ้ย เห็นบ่ นิ่งนะครับ มื้อนี้นิ่ง เอ้ย ทยอยขึ้นมาแล้วครับพี่น้องพุ้น นิ่งๆ เลย น้ำลงพี่น้อง น้ำลง แม่นบ่ล่ะครับ น้ำลงหรือน้ำขึ้นพี่น้อง โอ้ย ปลาหมอ คักขนาดพี่น้อง เอเลยะเลยพุ้น อยู่ใต้น้ำพี่น้อง มื้อนี้บ่ขึ้นมาเหนือน้ำ เออ แปลกครับ วันนี้เขาไม่ขึ้นมาเหนือน้ำพี่น้อง ปลาหมอคางดำ ดูครับ กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง เต็มเลยพุ้น มีแต่ปลาหมอคางดำ เยอะมากเลยครับพี่น้อง ปู๊ เขาลอยขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง พุ้น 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 เออ ขึ้นมาแล้วครับ ลอย ลอย ลอยมาครับ กำลังทยอยขึ้นมาครับพี่น้อง เต็มเลย เป็นแพเลยครับ หมื่นๆ โตครับ เขาบ่ขึ้นมาเหนือน้ำครับพี่น้อง มื้อนี้แปลก พุ้น แม่นหมดแล้วครับ มีแต่ปลาหมอคางดำทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง พุ้น เอ้ย เห็นบ่ครับ ทยอยขึ้น เริ่มขึ้นมาแล้วครับ เริ่มขึ้นมาแล้ว เออ ใส่ กำลังพอหมกบ่พี่น้อง กำลังตากแดดทอด แม่นบ่ครับ ปลาหมอคางดำบ่ครับพี่น้อง ปลาหมอคางดำหรือปลากระบอกครับ โอ้ มีฝูงปลากระบอกด้วยครับ ปลาหมอคางดำ ตรงนั้นคือปลาหมอคางดำครับพี่น้องนะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นลูกปลากระบอก โอ้ เบิ่ง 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 พุ้นพี่น้อง เอ้ย คักๆ ขนาดเลยครับ ทยอยขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง น้ำขึ้น น้ำขึ้น ปลาหมอก็หลาย เออ เต็มเลยครับ ไปเบิ่งทางนั้นนะ ทางนี้เป็นปลาหยังพี่น้อง ทางนี้เป็นปลาหยัง โอ้ย ตรงนี้เป็นปลาหยังเนาะพี่น้องนี่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปลาหมอคางดำคือกันนะครับพี่น้อง หรือปลากระบอกวะครับพี่น้องนะ เออ ตรงนี้เป็นลูกปลากระบอกพี่น้อง ตรงนี้เป็นลูกปลากระบอก ไม่ใช่ปลาหมอคางดำพี่น้องนี่ ตรงนี้เป็นลูกปลากระบอกนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มปลากระบอกครับพี่น้อง แม่นบ่ล่ะครับ น่าจะแม่นนะครับ ลูกปลากระบอกครับพี่น้อง เต็มเลยพี่ เออ ฝูงปลากระบอกอยู่กลุ่มนี้ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ เออ นั่นนะครับพี่น้อง เต็มเลย ฝูงปลากระบอกครับพี่น้อง โผล่หัวขึ้นมานี่คือลูกปลากระบอกเลยครับเด้อนี่ อันนี้บ่แม่นลูกปลาหมอคางดำพี่น้อง แต่มีปลาหมอคางดำอยู่นำอยู่ครับ เบิ่งพุ้น ป๊าด กว่า โอ้ย ฝูงปลากระบอกพี่น้อง ตรงนี้ไม่ใช่ปลาหมอคางดำ แต่มีปลาหมอคางดำปนอยู่นำพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้น เป็นกลุ่มเลยครับ กลุ่มนี้ โอ้ย พุ้น เหมือนที่เนี้ยเลยครับ พุ้นครับ แต่ตรงนี้เป็นปลาหมอคางดำครับพี่น้อง เต็มเลย ทยอยขึ้นมา โอ้ย หลายคักขนาดพี่น้องเอ้ย โอเคครับ สวัสดีครับ